สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแอดมินเบสอีกแล้วนะคะ วันนี้เบสจะพามารีวิวการติดตั้งโซลาร์เซลล์บ้านลูกค้าที่เป็นร้านค้ากันบ้างค่ะ โดยวันนี้เบสจะรีวิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเบสพาไปชมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะส่งตากล้องของเราขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศบนหลังคาค่ะสู้ๆนะคะ จากที่เราได้คำนวณทิศทางของแดด เราก็จะติดตั้งรางของโซลาร์เซลล์กันก่อนเลยค่ะ หลังคาบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเมทัลชีตเราก็จะเลือกอุปกรณ์หรือ hook ที่เหมาะสมกับหลังคานั่นเองค่ะ
จุดตรงนี้ที่เราจะติดตั้งแผงเนี่ยเราดูแล้วว่ามันจะไม่โดนเงาของสายไฟทำให้ผลิตกำลังไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่ครับ
และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของ hook ที่เราใช้ติดตั้งหลังคาแบบเมทัลชีตความยาวของสกรูนะคะก็จะแตกต่างกันตามชนิดของเมทัลชีตค่ะ นี่คือกาวโพลียูรีเทนที่ใช้อุดรอยรั่วของหลังคาที่เราเจาะหลังคาเพื่อติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมัดสายไฟติดกับรางเพื่อไม่ให้สายไฟสัมผัสกับความร้อนบนหลังคาโดยตรงเพื่อยืดอายุการใช้งานครับ
ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวเพื่อยกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นหลังคากันแล้วค่ะ หลังคาของที่นี่นะคะมีความสูงไม่มากจึงง่ายต่อการติดตั้งนั่นเองค่ะ ถ้าหากหลังคาที่มีความสูงมากๆนะคะ เราอาจจะต้องตั้งนั่งร้านเพื่อที่จะลำเลียงแผงเนี่ยขึ้นไปไว้บนหลังคาค่ะ แต่สำหรับบ้านหลังนี้เราใช้แค่บันไดกับเชือกก็พอค่ะ แผงนะคะเราก็จะใช้ของลองกิแบบ mono half cell cut ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์แผงของลองกิเนี่ยจะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ดีแม้มีแสงน้อยค่ะ
ขั้นตอนในการติดตั้งแผงนะครับ เราจะแบ่งเป็นสองทีม โดยทีมบนหลังคาเนี่ยจะติดนำร่องไปก่อนประมาณเอ่อหนึ่ง สองหรือสามแผงนะครับ หลังจากนั้นจะให้ทีมบินโดรน บินโดรนขึ้นไปเพื่อดูระยะการวางแผงว่าเรียบร้อยดีหรือยัง ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะติดแผงที่เหลือครับ
<laughs> ติดตั้งเรียบร้อยดีครับไม่มีปัญหา
อ๋อ ลืมบอกไปแผงของลองกิเนี่ยเรารับประกันการผลิตไฟยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ
และนี่ก็คือ เอ็ม ซี โฟร์ ที่ใช้ต่อพ่วงระหว่างแผงโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งไปยังอีกแผงหนึ่ง
สายไฟทุกเส้นเราเลือกขนาดและคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานที่การไฟฟ้ากำหนดเพื่อให้ปลอดภัยต่อการใช้งานระยะยาวค่ะ
ตอนนี้เราก็ดึงสายไฟลงมาแล้วนะครับ เราก็จะต่อเข้าในตู้ safety ของเรานะครับ ตู้ safety มันก็จะมีทั้งฟิวส์แล้วก็กันฟ้าผ่า ปลอดภัยแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง <laughs>
เราแนะนำให้ลูกค้าใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยซึ่งมีดีไซน์ที่สวยงามและฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย อีกทั้งรับประกันยาวนานถึง สิบ ปีเลยค่ะ ภายใน สิบ ปี ถ้าหากอินเวอร์เตอร์มีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีเลยค่ะ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เราก็พร้อมที่จะรันระบบแล้วค่ะ การรันระบบก็จะทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Fusion Solar ค่ะ แอปนี้นะคะก็จะบอกรายละเอียดการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเราวันนี้นะคะ EV Power ของเราก็จะคำนึงถึงความปลอดภัย ความสวยงาม และวัสดุที่มีคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้าของเราได้ใช้ของที่ดีที่สุด เบสรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกยุคใหม่ วันนี้เบสขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ